ครับผมเรามาดูกันนะครับผม Carry คันนี้นะครับ ปี สิบสอง นะครับผม ปี สิบสอง คันนี้ติดตู้ ตู้เย็นนะครับผม สามารถปรับลดอุณหภูมิ ได้ถึง สิบสอง องศาโดยแค่กดปุ่ม แค่นี้เองนะครับผม จะทำความเย็นลดลงไปเรื่อยๆนะครับผม ครับ ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวอุณหภูมิจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ สิบห้าจุดสาม องศา ครับ ลดลงแล้วนะครับ ครับ ลดลงไปเรื่อยๆนะครับผม สามารถเก็บความเย็นได้เลยนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราปิดเลยนะครับผม ครับ เครื่องเดินเงียบนิ่งมากครับผมคันนี้ ครับ เป็นตู้เย็นนะครับ เป็นสแตนเลสทั้งคันนะครับผม ครับ คันนี้นะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ ติดตั้ง แอล พี จี เรียบร้อย เครื่องเดินเงียบนิ่งมากครับผม แอร์นี่เย็นฉ่ำเลย นี่ครับ ครับ คันนี้นะครับ ปี สิบสอง นะครับผม ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน ขอบคุณมากครับ